พยายามจะยืน อีกนิดนึงลูกอีกนิดนึงนั่นนั่นนั่น
เจ็บขานี่
กำลังยืนไงยืนไม่เป็นขามันเพิ่งออกมาเนาะ อ่ะยืนเร็วยืนเร็ว จะยืนละยันละยันละ
เอาสู้เอ๊บ
กำลังได้ละ
เอ้ยขานางได้แล้วเว้ยขาหน้าเอ้า ขาหน้าขาหน้าลุกหน่อย ขาหน้าลุก ไปยืนตรงลื่นหน่อยเองเนาะ
เออ
เอ อเอาเร็วไปกินนมแม่เร็ว
โอ้โอ้มันลื่นมันลื่น
มันลื่นลื่นตรงนี้
มันลื่นมันลื่น
ฮึบ
เดี๋ยวมันตั้งหลักของมัน
ตั้งหลักก่อนเอ้าฮึบฮึบฮึบ
<laughs> เชือกเชือก
ฮึบ แม่เรียกไปก่อนนะ หากำลังกลางอยู่
เชียร์ยิ้มใหญ่เลย กำลังยืนละยืนละ
ยืนแล้วไปกินนมไป
เฮ้ยส่งมาบีบอยู่นะ
กินนมมากินนมเลย
<laughs> กินนมไปลูกไป กินนมเร็ว ให้กันยืนเสร็จก่อนวะ
แม่มันให้กินนมเป็นไหม
ตรงที่เปียกเห็นมันสะดือไม่ใช่เหรอ
ก็ยังลุ้นอยู่มัน จะดื้อหรือจูไง เดี๋ยวไปถ่ายชัดๆไปถามเขาไม่แน่ใจ
ส่งรูปให้สุวิจักรดูก่อน วัวเชฟวัวเชฟ
หล่อด้วยนะ
<laughs> อืม
สวยด้วยนะ สวยไว้ก่อน
ขนมันเหมือนบีฟเลยอะ น่ารัก พ่อชื่ออะไรนะ พ่อพันธุ์อะ
ตื่น
ลืมชื่อแล้วแต่เป็นลูกบีฟ
อันนี้วัวถูกก็สู้ต่อไป เลี้ยงต่อไปให้จะรอด ถ้ารอดมันก็มีกำลังใจเลี้ยง